สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงแบบโหราศาสตร์ของชาวลัคนาราศีธนูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ชีวิตช่วงนี้อาจจะมี อารมณ์ที่อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ชาวธนู อาจจะเป็นทางด้านทรัพย์สินเงินทองหรือความสะดวกสบาย รวมไปถึงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างค่ะ ที่จะดูโดดเด่นนะคะ อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ อาจจะต้องได้รื้อฟื้นความรู้สึกเก่าๆขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะคะ แรกๆคุณก็อยากจะปรับปรุงชีวิตตัวเอง เกี่ยวกับ ความรักความสัมพันธ์ ในด้านความรักนี่ของคุณอาจจะไม่โดดเด่นมากนักนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องรักอยู่บ้าง มีโอกาสที่จะได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ในเกณฑ์สามองศาดาวพุธ จรฉากกับจันทร์ก็จะทำให้คุณรู้สึกกระฉับกระเฉงปลอดโปร่ง มีความจำดี มีความคิดสร้างสรรค์สามารถนำไปใช้ประโยชน์ เกี่ยวกับการงานได้ค่ะ มีการติดต่อเจรจา ในช่วงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงหรือมีโอกาสมีความสำเร็จสูงมาก อาจจะได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างจากเพื่อนฝูง แนะนำสิ่งดีๆมาให้มีโชคมีลาภเงินทองจากเพื่อนฝูงนะคะ อาจจะต้อง มีความรู้สึกว่าใช้จินตนาการเยอะ มีความคิดมากอยู่ภายในค่ะ มีการฝันกลางวันหรือว่ามีการวาดหวังไว้นะคะ เป็นช่วงที่คุณอ่อนไหวทางด้านอารมณ์มากๆ อาจจะถูกหลอกลวงหรืออาจจะมองอะไรไม่ชัดเจนเกี่ยวกับ การจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างนะคะ บางทีอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดรำคาญใจค่ะ ให้ระวังด้วยนะคะ อาจจะโดนใคร เข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณนะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณใจร้อน ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดโมโหร้าย นอกจากนั้นนะคุณก็ อาจจะเชื่อคนง่ายมากเกินไปนะคะ ให้ระวังการโดนหลอกด้วยค่ะ คุณอาจจะมีการติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆทางด้านธุรกิจ การค้าขายให้ประสบผลสำเร็จ พูดจาอ่อนหวานมีความสามารถในการใช้ความคิดและการพูดให้เป็นประโยชน์กับตัวคุณเองนะคะ คุณจะได้ลาภได้ผลจาก ผู้หญิง จะมีความเขาเรียกว่าจะมีโชคมีลาภแล้วก็จะเป็นช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ ก็อย่าหวังมากในเรื่องโชคลาภค่ะ การเจรจาจะมีเสน่ห์นะคะ เป็นที่ประทับใจกับคนรอบข้าง กับคนที่ได้รับฟังนะคะ มีคำพูดที่ไพเราะสามารถที่จะติดต่อสื่อสาร ทำให้ บางครั้งเรื่องเครียดๆ คุณสามารถพลิกแพลงคำพูดให้เป็นเรื่องที่เบาสบายได้เลยค่ะ มีความรู้ความสามารถมีความสุขแล้วก็สนุกสนานกับตัวเองมากเลยนะคะ มีความลุ่มหลงมัวเมาเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่ามีความรักที่อาจจะถูกปกปิดซ่อนเร้นหรือถูกหลอกลวง มีความรักที่ไม่เปิดเผยทางด้านการงานก็อาจจะต้องใช้จินตนาการนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถหารายได้จากไอเดียของคุณเองนะคะ ตัวคุณเองนี่เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ จากคำพูดก็ให้ระมัดระวัง การพูดของตัวเองด้วยค่ะ มีแนวโน้มว่าอาจจะ ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นที่ให้คำแนะนำนะคะ โดยรวมแล้วชีวิตของคุณนี่บางครั้งถ้าทุกปัญหามีปัญหาเข้ามาตัวคุณเองก็จะสามารถแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้มากมายเลยนะคะ การติดต่อสื่อสารช่วงนี้ของคุณจะรู้สึกว่าเหนื่อยมากค่ะ พูดมากเหลือเกิน พูดไอเดียเสนอไอเดียอะไรเข้าไปบางครั้ง ก็เหมือนกับว่าจะได้ผลดีแต่ก็ได้ผลดีจริงๆค่ะ เรื่องการงานของคุณนี่ไม่หยุดนิ่งเลยนะคะ มีการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง การเงินก็เข้ามาเป็นปกติ มีการเปลี่ยนแปลงมีโอกาส ได้งานได้เงินนะคะ เพราะจากการที่คุณติดต่อสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีนะคะ บางครั้งคุณอาจจะมองไม่เห็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ มีเขาเรียกว่าอาจจะมีศัตรูซ่อนเร้น ศัตรูที่ไม่เปิดเผย อาจจะมีคนใส่หน้ากากเข้ามาหาคุณ หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาหาผลประโยชน์ในตัวคุณนะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการคบ แล้วก็ในการพบปะผู้คนด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการเสียเงินเสียทองไปกับ การดูแลตัวเองเหมือนกันค่ะ ตัวคุณเองก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับความสวยความงามของคุณนะคะ ก็ ตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าตัวคุณเองนั้นมีความมั่นใจมากขึ้น คุณมีเสน่ห์ค่ะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ความสัมพันธ์ลับๆบางที ตัวคุณเองอาจจะมีความสัมพันธ์ลับๆกับใครโดยที่ไม่เปิดเผย มาก็ได้นะคะ ช่วงนี้ต้องให้ระวังความคิดของตัวเองด้วย อาจจะทำให้คุณ รู้สึกว่า ตัวคุณเองนั้นไม่ปลอดภัย เอกสารผิดพลาดการเงินผิดพลาดไปนะคะ ต้องให้ระวังให้ดี เขาเรียกว่าต้องใช้ วิจารณญาณแล้วก็ใช้สติให้มากๆ อาจจะมีคนอิจฉาริษยา อาจจะมีคนรู้ความลับของคุณแล้วเอาความลับของคุณไปเปิดเผยนะคะ มีคนที่คิดร้ายต่อคุณ แต่ อะไรก็ตามถ้าเป็นสิ่งที่ดี มันก็ย่อมได้ผลดี แต่ถ้าหากตัวคุณเองไปทำอะไรที่ไม่ดีเอาไว้ ความลับตรงนั้นมันก็จะถูกเปิดเผยขึ้นมาค่ะ คุณธนูขา ยังไงแล้วแค่คิดจะทำอะไรแล้ว ถ้าทำอะไรแล้ว คิดว่ามันดีก็ขอให้มันทำค่ะ อันไหนที่ไม่ดีก็ขอให้มันหยุดนะคะ สิ่งไหนดีมันก็ดี สิ่งไหนไม่ดีมันก็ย่อมมีผลตามมาของมันอยู่แล้วค่ะ เอาละค่ะ ยังไงแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ มีสติในการใช้ชีวิตประจำวันให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ